ต้นทุนชีวิต ใครหนอลิขิต ได้บ้าง ในทุกเส้น ทาง ย่อมมีขวากน้ำ หากเลือกได้ ดังที่ใจต้อง การ ในทุกเส้น ทาง คงจะมี สิ่งดีๆที่ภูมิใจ แต่ความจริง ทุกคนนั้นเลือกไม่ได้ บางมีจุดหมาย บางก็ไร้ ปัญญา แต่สิ่งที่รู้ ทุกคนนั้นมีเว ลา ขอเพียงอย่า ปล่อยให้มันผ่านไป ต้นทุน ชีวิตถึงจะไม่ ดี แต่สิ่งที่มี เรา มีความฝัน หากรอแต่ฟ้า ลิขิตให้มาบันดาล ให้คนสงสาร คงไม่มีวัน คน ทุกคนนั้นเลือกไม่ได้ แต่ว่าหัวใจ เลือกได้ถ้าใจสั่งมา ขอเพียงมีฝัน สิ่งนั้นก็มีคุณค่า ขอเพียงอย่า ทิ้งเวลาให้มันผ่านไป ต้นทุน ชีวิตถึงจะไม่ ดี แต่สิ่งที่มี เรามีความฝัน หากรอแต่ฟ้า ลิขิตให้มาบันดาล ให้คนสงสาร คงไม่มีวัน คน ทุกคนนั้นเลือกไม่ได้ แต่ว่าหัวใจ เลือกได้ถ้าใจสั่งมา ขอเพียงมีฝัน สิ่งนั้นก็มีคุณค่า ขอเพียงอย่า ทิ้งเวลาเราจะภูมิใจ